สำนักงานกศน.ร่วมกับ สำนักงานป.ป.ช. ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับ สโมสรเราจะไม่เอาคำว่าทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันนะครับ
ผู้ชมครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางป.ป.ช.นั้นนำมาฝากให้กับพวกเราเป็นประจำครับ
รายการ สโมสรสุจริต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับ ตอนนี้ได้เวลาในการเปิดสโมสรครับ คุณผู้ชมเองอย่าลืมนะฮะ เรามีนัดกันแบบนี้ที่นี่ที่เดียว ตามวันและเวลาเดียวกันนี้กับผมเจษฎามณีรัตน์คนเดิมครับผมแหมและคุณผู้ชมฮะ วันนี้ใช่ไหมฮะ ผมอุตส่าห์ดันด้นนะฮะ ทนแดด ทนฝน ทนลม นั่งตุ๊กตุ๊กเรียกแท็กซี่ ต่อรถเมล์แล้วก็มาเรียกพี่วิน จนกระทั่งมาถึงที่นี่ครับ ที่นี่คือสำนักงานเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับ เขตที่นี่เดี๋ยววันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับ โดยการดึงชาวบ้านนั้นมามีส่วนร่วมในการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันนั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นกลไกสำคัญ กลไกเล็กๆ แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของงานใหญ่ ๆ นั่นเองครับ วันนี้เลยเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะมาร่วมกันพูดคุยนะครับ แต่ว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้อยู่ด้านในนี้ตามมาครับ
ช่วงสุจริตติดตาม
คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ภายในของสำนักงานเขตบางแคนะฮะ เพราะว่าที่นี่เดี๋ยวเขาจะมีการอบรมสัมมนาเกี่ยวกับทางด้านของต้นกล้า ป.ป.ช. กลไกที่จะนำประชาชนชาวบ้านเนี่ยนะครับมาร่วมกันแล้วก็ป้องกันการทุจริตครับ กำลังเตรียมอร่อยอยู่เลยฮะ เดี๋ยวมาดูว่า เป็นใครมาจากไหนกันบ้างครับ วันนี้มาทำกิจกรรมอะไรครับ
วันนี้เหรอคะมาอบรมสัมมนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของป.ป.ช.การทุจริตคอร์รัปชันค่ะ
ครับ
ในภาคประชาชนค่ะ
ภาคประชาชน
ของที่เขตบางแคค่ะ
เขตบางแคอันนี้คือแต่ละคนมานี่เป็นผู้นำชุมชนไหม
นี่เป็นเลขาของชุมชนราชวินิตปฐมบางแคค่ะ ส่วนของทางงานยุติธรรมคือสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิต
ครับ เท่ากับว่า
ทางด้านจิตเวช
เป็นตัวแทนของชุมชน แล้วก็มาอบรมในวันนี้
ค่ะหนึ่ง ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับต่อ
ครับ
ถามนิดนึงนี่เป็นตัวแทนมาจากชุมชนไหนครับ
ผมปู่เย็นย่าคำยังอยู่ครับชื่อลุงวีระเลิศล้ำครับ
ลุงวีระวันนี้มาอบรมเกี่ยวกับอะไรครับวันนี้ฮะ
โอ้ยป.ป.ช.ดิการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่แห่งบางแคนะแห่งชาติเลย
แต่ว่าเรามาเป็นตัวแทนใช่ไหมฮะ
จ้า
ถามนิดนึงอย่างของคุณพี่คาดหวังอะไรกับการอบรมในครั้งนี้บ้างฮะ
โอ้โหดีมากเลยเนาะพี่เนาะวันนี้
มันก็ได้ประโยชน์ได้เยอะอยู่นะ
ครับ
ได้อย่างมากมายเลย
รู้เบอร์เบาะแสที่จะแจ้ง
ถ้าหากไม่ได้มาก็เสียใจเลย
อ้าว ต่อไปข้าราชการนะ
ครับ
โกงกินคดโกงนะ
ใช่
เดี๋ยวมีเบอร์โทรแจ้งตรงเลยนะ
มีเบอร์โทรแจ้งตร่งมีได้
นี ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้เราเป็นตัวแทนถูกต้องไหมฮะเราจะไปขยายต่อยังไงไปกระบอกเสียงยังไงบ้าง
เป็นกระบอกเสียงเพราะประชุมประชาคมอย่างเงี้ยประชุม
เพราะในชุมชนเราจะจัดประชุมทุกเดือน
กลุ่มอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวมีจัดประชุมอีกนะกลับไปเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับถือว่าเป็นตัวแทนของชุมชนนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาอบรมในครั้งนี้
แค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
แล้วต่อไปเขาก็มีการบ้านเดี๋ยวจะไปขยายต่อแต่ว่ากิจกรรมวันนี้น่าสนใจมากด้านใน
สวัสดีครับน้องครับ
เอาละฮะนี่คือดร.เคียงศักดิ์หรือว่าดร.แดนสมัยก่อนถ้าจำกันได้เมื่อปี 2551 ลงสมัครผู้ว่าด้วยดร.แดนแคนดูดร.เองเขียนหนังสือก็เยอะแยะมาก
ครับ
ที่สำคัญเป็นนักวิชาการทางด้านของเศรษฐศาสตร์
ครับ
แล้ววันนี้แน่นอนบริหารด้วย
และบริหาร ครับ
มาในมุมมองของกลไกการที่จะนำภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันตรงนี้ในมุมมองของดร.เองมองว่ายังไงบ้างฮะ
ก็คือต้องทำจากล่างขึ้นบนมาเจอกับบนลงล่างระบบถึงจะยั่งยืนหมายความว่าประชาชนต้องมีส่วนร่วมจริงๆคือต้องทำให้หน่วยงานท้องถิ่นอย่างเขตกรมต่างๆและหน่วยงานองค์กรอิสระ
ครับ ครับ ครับ
เช่นป.ป.ช. กกต.ผู้ตรวจการแผ่นดินประชาชนต้องจัดกรรมการเป็นชุดๆชุดเล็กๆเล็กๆอยู่
ครับ
ประกบทุกหน่วยงานย่อยหมดเลยนะครับเช่นในกระทรวงหนึ่งกระทรวงมีกรมหลายกรมมีคณะกรรมการภาคประชาชนประจำกรม
ครับ
ในเขตบางแค
ครับ
มีหน่วยงานฝ่ายการคลังมีคณะกรรมการภาคประชาชนฝ่ายการคลังเขตบางแค
ครับ คือต้องประกบไปหมดเลย
ประกบให้หมดประกบเพื่ออะไรหนึ่งให้กำลังใจเขา
ฮะ ครับ
สองสนับสนุนเขาสามกำกับเขาสี่ตรวจสอบเขาห้าประเมินเขาหก
ครับ
สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อแปลงโฉม
ครับ
รวบรวมปัญหาและก็เสนอทางออกที่ประชาชนเห็นรับฟังความเห็นฝั่งรัฐ สางเข้าหากันเพื่อทำให้มีแผนภาคประชาชนจริงๆในการจะกำกับการทำงานของกรรมการ
ครับ
และเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสโดยทำให้รัฐต้องเปิดเผยข้อมูล
อันนี้คือจุดสำคัญ
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ปัญหามันคืออะไรที่ท่านดร.บอกคิดแบบนี้มาแต่สุดท้ายมันยังไม่เกิดขึ้น
ก็คือ รัฐยังไม่เชื่อจริงว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศไงยังเชื่อว่าเราเป็นเจ้านายประชาชนถ้าประชาชนเข้มแข็งและเอาจริงเอาจังนะครับประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินจริงเป็นใหญ่ต้องไม่ไปขอนักการเมือง
ครับ ฮะ
ต้องไม่ไปขอโปรเจกต์จากหน่วยงานต่างๆไปขอเงินขอทองเขาให้เขาอุปถัมภ์ค้ำจุนเขาจะเป็นใหญ่ได้ยังไง
คือ โอ้โหคุณผู้ชมฮะนั่นแหละครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของสุจริตติดตามนะครับแต่ช่วงหน้านี้รับประกันว่าคุณผู้ชมต้องฟังให้ได้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับปัจจุบันนี้เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั้นค่อนข้างจะมีมากมายทีเดียวเขาเคยบอกไว้นะครับว่าเงินที่เราเสียไปกับการทุจริตนั้นเราสามารถสร้างโรงพยาบาลได้มากกว่า 1,500 แห่งโอ้โหฟังขนาดนี้แล้วช่วงหน้าในช่วงของสุจริตจับประเด็นนั้นมีเรื่องราวตรงนี้มาพูดคุยกันห้ามพลาดครับ
ขอบคุณท่านมากครับ ถ้าไม่ได้ท่านนะ โครงการนี้ไม่สำเร็จแน่นอนเลย ส่วนในเรื่องยังว่าเนี่ย
ก็ต้องช่วยเหลือกัน
ครับท่านครับ
เงินสกปรกเอาคืนไป เอาคืนไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ช่วงสุจริตจับประเด็น
สุจริตจับประเด็นมาแล้วนะครับ ช่วงนี้เช่นเคยเราจะมาร่วมกันพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทั้งคนที่เป็นภาคประชาชนเองนะครับ ที่จะต้องมามีส่วนร่วมในการร่วมกันป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยมาตั้งแต่ช้านานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายหน่วยงานหลายองค์กรที่เข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหา วันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ทางปปชเนี่ยมีการจัดกิจกรรมให้กับประชาชนพี่น้องเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ของเขตบางแคนะฮะ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับเจ้าบ้านที่นี่นะครับ ซึ่งท่านนั้นเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางแคนะครับ คุณสมชีพ ไชยเขตอยู่กับเราแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนเลย
ครับ
จอดรถเข้ามาป๊าบที่หน้าสำนักงานเขตบางแคประทับใจฮะ
ครับผม
ปกติเวลาเราไปหน่วยงานราชการ มักจะไม่มีที่จอดรถ โอ้โห แต่พอมาที่นี่ที่จอดรถก็สวย
ครับผม ครับผม
และผมแอบเห็นป้ายคุณผู้ชม ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายของผู้ที่มาติดต่อราชการ แสดงว่ามีการจัดการระบบค่อนข้างอย่างจะดีมาก
ครับ
ตรงนี้ท่านผู้ช่วยเอง มีแนวนโยบายยังไงบ้างครับตรงนี้ฮะ
ก็สำหรับในเรื่องการบริการประชาชนนั้นเนี่ย ก็เป็นนโยบายของทางกรุงเทพมหานครโดยว่าท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านที่จะให้บริการ ประชาชน ให้เกิดความมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราจะตอบแทนให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับในทางที่ดีๆเนี่ยเราก็พยายามจะคิดหากลยุทธ์หาวิธีการที่จะดำเนินการ
ครับ
แต่เนี้ย ก็มันก็มี feedback กลับมาที่ดีๆพี่น้องประชาชนนี่ปลาบปลื้มมากครับ
ครับ นี่เป็นแค่จุดเล็กๆนะครับที่เราเริ่มเกิดขึ้นมาอยากให้ผู้ชมนั้นได้เห็นว่าอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมการให้บริการที่ดีกับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านด้วยนะครับเท่านี้การทำงานร่วมกับประชาชน
ครับ ครับ
หน่วยงานของเขตเองเนี่ยนะฮะมีการจัดกิจกรรมดูแลตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยตามกฎหมายพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ครับ
กำหนดอำนาจหน้าที่กรุงเทพมหานครไว้ในมากมายหลายเรื่องหลายอย่างนะครับพูดกันง่ายๆว่า ตั้งแต่เกิดยันตายนี่แหละ
ครับ
วันนั้นเนี่ยประชากรเราปัจจุบันบางแคเนี่ยพื้นที่ 46.5 ตารางกิโลเมตร
ถือว่ากว้างใหญ่นะ
ครับผมแล้วก็ประชากรก็ประมาณก็
ฮะ
300,000 ได้ที่เราจะต้องไปให้บริการเพราะว่าประชาชนต้องมาหาเราแน่ท่านเกิดตั้งแต่มาแล้วมาย้ายมาทำบัตรเดี๋ยวนี้เด็กอายุ7
ครับ ครับ
ขวบทำบัตรแล้ว
ครับ
นะครับมาเอาขยะที่บ้าน นะไม่มาเก็บ
ครับ
หรือว่ายังไงก็ต้องไปเก็บต้นไม้ โรครุงรังพาดสายไฟเกรงว่าไม่ปลอดภัย
ครับ
ก็มาแจ้งมาบอกนะครับไฟฟ้าดับ โยธาเราก็ประสาน
ครับ
ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็ไปดำเนินการให้ในหลายๆเรื่องนะครับ
ฮะ ครับ
และยังมีผู้พิการ ผู้สูงอายุก็ยังมารับเบี้ยสูงอายุเบี้ยพิการ
ครับ ฮะ ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมฮะซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะเรามีอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกิดขึ้นก็คือทางด้านของป.ป.ช.เนี่ยมีการจัดงานต้นกล้าป.ป.ช.เป็นนกลไกที่จะดึงให้ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตวันนี้จะมีการอบรมการประชุมกันด้วย
ครับ
เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันฟังจากปากของประชาชนซึ่งท่านนี้เป็นผู้นำเครือข่ายของภาคประชาชนโดยอย่างแท้จริงนะฮะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับพี่ทวีศักดิ์นะครับวิสิทธิ์ทางกูลนะฮะเป็นผู้นำเครือข่ายด้วยเดี๋ยววันนี้มาอยู่กับเราด้วยครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้จัดการครับ
พี่ทวีศักดิ์นะฮะเราต้องมาคุยกับคนนี้เพราะคนนี้ก็เรียกว่าเจ้าของบ้าน
ครับ
ถาม พี่ก่อนเลยเมื่อสักครู่นี้ผมเข้ามาคุยกับท่านผู้ช่วยไปโอ้โหสำนักงานเขตบางแคนี่น่าอยู่มากในฐานะที่พี่ถือว่าเป็นเจ้าของบ้านในเขตนี้เนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ เรียนอย่างนี้นะครับว่าเขตบางแคเนี่ยเราเป็นเขตใหญ่เขตหนึ่งนะครับในประมาณ
ครับ
6-7 เขตนะครับคือประชากรร่วม
ครับ
300,000 คนนะครับโดยเฉพาะคนบางแคก็ผมว่าแตกต่างที่อื่นที่คือว่าส่วนใหญ่จะคุ้นเคยเป็นเหมือนเป็นญาติกันนะฮะเพราะฉะนั้นการคุ้นเคยพูดถึงอันนี้ผมว่าเป็นเอกลักษณ์ของบางแคเขานะครับครับ
อย่างของพี่ทวีศักดิ์นี่ทำงานต้องทำหน้าที่อะไรบ้างฮะ
ผมเองโดยพื้นฐานก็คือเป็นคณะกรรมการชุมชน เป็นประธานคณะกรรมการชุมชน
ครับ
ถือเสียงรวมใจ 50 อยู่ในแขวงบางไผ่นะครับการก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือเขตด้านการพัฒนาต่างๆนะครับเราก็ทำกันอยู่กับคณะกรรมการนะฮะไม่ว่าเป็นงาน นักขัตฤกษ์งานประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
งานพัฒนากิจกรรมต่างๆนะครับกองทุนแม่ เรื่องเด็กเรื่องผู้สูงอายุนะครับเรื่องกิจกรรมกีฬานันทนาการและก็เรื่องของสุขภาพนะครับทำอยู่รวมเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ฮะ ครับ โอ้โหเยอะนะฮะภารกิจงานเยอะพอๆกับท่านผู้ช่วยเลย
ครับผม
มี
ครับก็รับกองถ่ายงานมา
ยาเสพติดอีกเรื่องฮะ
ครับและ
ยา
เดี๋ยว
ยาเสพติด
เสพติด
ยาเสพติดอีกด้วย
ครับ
นะฮะ
ครับ
เพราะอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับว่านี่ถือว่าเป็นภาคประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมทำงานแล้วก็ควบคู่ไปกับทางด้านของเขตด้วยนะฮะแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยที่เรามาเพราะว่าจะมีการจัดกิจกรรมเป็นต้นกล้าปปช
ครับ ครับผม
นะฮะต้นกล้าปปชตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการสร้างกลไกให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ครับผม
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมารู้จักว่าโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและที่สำคัญนะครับประชาชนอย่างเราๆจะมีสิทธิ์มีเสียงในการป้องกันตัวเองในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างไรช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
งบประมาณทุกปีอ่ะฝีมือท่านล้วนๆ
โต๊ะนี้ไม่มีการเสิร์ฟหรือไงเนี่ย
ใจเย็นครับท่าน โต๊ะนี้อ่ะ VIP ครับ
ค่ะอาหารมาแล้วค่ะ ถนน โรงเรียน สะพาน ชอบนักไม่ใช่เหรอ กินเข้าไปสิ กินเข้าไปเนี่ย กินให้จุกไปเลย
รู้ไหมเป็นใคร
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
เป็นไร
สกปรก
จะขายไหมเนี่ยฮะ ของเนี่ยจะขายไหม
ของขายแต่ไม่ขายคนขายเสียง ขี้โกง
ขี้โกงขี้โกง
ออกไป
ออกไปเลย ออกไปเลยไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
มาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของสุจริตจับประเด็นนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่เขตบางแคนะฮะเมื่อสักครู่นี้เราคุยค้างกันไว้การทำงานของภาคประชาชนเองก็ไปแล้วคร่าวๆคราวนี้พูดถึงวิธีการขับเคลื่อนกระบวนการป้องกันการทุจริตที่เราทำเชื่อมกับภาคประชาชนตรงนี้มีวิธีการยังไงบ้างครับ
ก็ <coughs> อย่างนี้นะครับในส่วนของการดำเนินการนะครับในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย เกี่ยวกับวินัยเกี่ยวอะไรเยอะแยะอยู่แล้วซึ่งเราจะต้องกำชับเจ้าหน้าที่เรานะครับว่าต้องไม่มีพฤติกรรมพฤติการอย่างนั้น
ฮะ อืม
โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือกฎหมายเนี่ยท่านไม่ไว้หน้าใครอยู่แล้วเพราะนั้นมันก็ไม่ได้ส่งผลดี กับอนาคตของตัวเอง
ครับ
นะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่ง ในส่วน ย่อยๆส่วนตัวนะครับในส่วนของเจ้าที่แต่ในส่วนภาพรวมกิจกรรมของงบประมาณที่จะลงไปในพื้นที่นั้นเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการ
ครับ ครับ
โปร่งใสนะครับให้เป็นไปตามกระบวนการที่กฎหมายระเบียบ
อืม
กฎหมายต่างๆกำหนดไว้อะไรทำนองนั้นนะครับรวมทั้งเมื่อลงไปถึงพื้นที่แล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเราได้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับได้มามีส่วนร่วมเอามาร่วมมาเป็นกรรมการ
ครับ
EOR บ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยนะครับหรือบางส่วนเมื่อลงไปทำในพื้นที่แล้วเนี่ยเขาก็จะมาช่วย
ครับ
ตรวจตาตรวจสอบมันก็เป็นกระบวนการตรวจสอบส่วน
ครับ ครับ
นะครับที่ภาคประชาชนท่านก็มาตรวจสอบด้วยแล้วก็มาช่วยพูดง่ายๆช่วยบางทีเจ้าที่เราเนี่ย งานมันเยอะแยะที่การเอาไปติดตามตรวจสอบเนี่ย ไปห่างไปนิดเดียวช้าไปหน่อยเดียวมันไม่ทางการ
เออ ฮะ ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยภาคประชาชนท่านเข้ามาเสริมเติมต่อมาเติมข้อมูลให้ข้อมูลให้
อืม ครับ
แล้วก็การสื่อสารท่านก็แจ้งได้ตลอด
ครับ
นะครับเพราะท่านแจ้งมาปั๊บเราเข้าไปดูปุ๊บอย่างเนี้ยนะครับมันก็จะทำให้
อ่า ครับ
งบประมาณที่ลงไปมันก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นสองส่วนประกอบกัน
อืมฮะ ครับ
คือพูดง่ายๆว่าประโยชน์ก็จะตก ไปกับพี่น้องชนอย่างคุ้มค่านะครับแล้วก็
กับประชาชน ฮะ
โอกาสอยู่ไปนานๆนะครับความเคยชินของเจ้าที่เราคือต้องยอมรับนะครับว่าสังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมอุปถัมภ์
ครับ อืม
อาจจะรู้จักอะไรกันกับมากันบ้างอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ว่าพอเราทำในลักษณะนี้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะเป็นความคุ้นชินแล้วก็จะเป็น
อ่าฮะ ครับ
คล้ายๆธรรมเนียมปฏิบัติที่มันถูกต้องนะครับนอกจากถูกต้องตามระเบียบกฎหมายแล้วเนี่ยก็ถูกต้องในระบบคุณธรรมจริยธรรมด้วย
ครับ อืมครับภาคประชาชนตอบรับยังไงบ้างอย่างเช่นโครงการตัวนี้เกิดขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
ครับเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมเนี่ยทางปปช.ก็ได้มีหนังสือเชิญเราไปร่วมประชุมทำความเข้าใจเรื่องของการมีส่วนร่วมภาคประชาชนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ไปได้รับฟังเหตุผลความจำเป็นของปปช.ที่จะต้องมีเครือข่ายภาคประชาชนนะ
อืม
ปปช.ได้มีความมุ่งมั่นมากนะครับและมองว่า ถ้าประชาชนเขามีส่วนร่วมในการ เป็นหูเป็นตานะครับให้กับภาคราชการในการที่จะนำ
ครับ
การพัฒนาไปสู่ในโครงการต่างๆในชุมชนเนี่ยซึ่งเป็น รากเป็นฐานรากของคือประชาชนคือฐานรากประเทศนะครับ
ฮะ
ให้ดูแลใกล้ชิดประโยชน์ของตัวเองเนี่ยผมว่านั่นคือความสำเร็จระดับหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะผมไม่รับทราบนั้นก็เลยได้ทำโครงการเข้าไป
ครับ ครับ
วันนั้นมีคณะเขตต่างๆเข้าประชุมประมาณ30เขตนะที่เป็นตัวแทนเข้าไปเขาเลือกไปนะครับนะฮะบางแคก็เลือกไปเขตเดียวนะครับนะฮะ
อืม จากทั้งหมด50เขตนะฮะ อ่าครับ
บางแคก็เลือกไปชุมเดียวนะครับ
ครับ
50เขตเนี่ยไปประมาณ30เขตนะฮะ
อืม
ก็ผมก็บางแคโชคดีได้ชุมเราไปด้วยนะครับ
ครับ
ก็ผมก็เลยมาปรึกษาว่าเอ๊ะโครงการอย่างเนี้ย มันต้องทำเต็มพื้นที่
อืม
เพราะฉะนั้นเฉพาะชุมเดียวคงหายใจจมูกไม่ถึงข้างเดียวนะ
ครับ
ก็เลยประชุมร่วมคณะกรรมการชุมชนเขตบางแคก็ประชุมร่วมกันว่าเอาทั้งนั้นเราก็ทำทั้งเขตเลยทุกชุมเลย
อ๋อ
คือทั้งหมดมี19ชุมนะฮะ
ครับ
โดยได้รับงบประมาณมาก็ไม่มากประมาณ 75,000 นะครับเราคิดประมาณการแล้วก็เอาชุมละ2คนนะฮะ
ครับ
เอาหัวกะทิมาก่อนก็คือมีประธานกับเลขา
อ่า เดี๋ยวค่อยไปขยายทีหลัง
ขยายที่หลังนะครับ
ครับ
49 ชุมนี้เรามีคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ รวมทั้งสิ้นประมาณ500 คนนะครับนะฮะเพราะ
ทั้ง 16
นะฮะทั้ง49 ชุมนะครับ
49 ชุมชนในเขตนี้ 500 คน
500คนครับนะฮะ ไม่น้อยนะครับ
ครับเยอะเลย
ถ้าตัวนี้เคลื่อนไหวนะครับนั่นหมายความว่า
ฮะ
รากฐานเข้มแข็งแน่นอนนะครับก็เลยประชุมทำโครงการมาก็นัดมาคุยกันเพื่อทำความเข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
ในวันนี้นะครับก็ดีโชคดีว่าเราได้ทั้งท่านป.ป.ช.
ครับ
ท่านปปทแล้วก็ท่านนักวิชาการอาวุโสท่านเกรียงศักดิ์มานะครับต้องการให้ความรู้ความเข้าใจและตระหนักรู้และตระหนักภารกิจว่าเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อช่วยเหลือ
คือ พอ ฮะ ครับ
ชุมชนของเราต่อเนื่องจากเขตเหมือนกับเอาเขตย่อส่วนอยู่ที่นั่นเลยจะดูแลกันใกล้ชิด
ครับ อันนี้คือเป็นไอเดียมาจากของภาคประชาชนเองพอมาเป็นไอเดียเสร็จปุ๊บมาอยู่ในภาคปฏิบัติพอปฏิบัติเสร็จปั๊บเนี่ยคราวนี้ต้องมีหน่วยงานที่มาร่วมกันสนับสนุนในส่วนของเขตบางแคเองเข้าไป
ใช่ครับ
support ยังไงบ้างฮะตรงนี้
ในฐานะเข้าท่านเป็นเจ้าของภาษีนะฮะเป็นเจ้านายของเรา
ครับ
เพราะนั้นเราก็ต้องให้การสนับสนุนท่านเต็มที่นะครับตอนนี้ท่านประสานขอใช้สถานที่อะไร
ครับ
มาในการจัดสัมมนาอะไรกันเนี่ยนะครับเราก็ให้การสนับสนุนเต็มที่
ครับ
แล้วก็ในโอกาสต่อๆไปเนี่ยท่านจะมีกิจกรรมหรือว่าภาคบ่ายที่ท่านจะ สัมมนากัน
ครับ
นะผลสรุปออกมาจะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่
อืม
นะครับทางเขตก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับมาพิจารณาที่จะเอาไปดำเนินการนำไปดำเนินการนะครับก็ต้องเอา
ครับ ฮะ
ความคิดเห็นของภาคประชาชนท่านเนี่ยมาเสริมเติมแต่งเพื่อให้การทำงานเนี่ยมันได้ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ประโยชน์สูงสุดก็ไปตกกับประชาชนนะครับอันนี้
อืม ฮะ ครับ แต่ว่าอนาคตจะมีการขยายต่อได้พูดคุยกันหรือยังฮะกับตัวของทีมงานเองว่าจะมีกิจกรรมต่อเนื่องยังไงบ้าง
ทีมงาน คือทีมงานเนี่ยเราคิดว่าอันที่หนึ่งหลังจากนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมีแผนงานของเราที่จะ ทำการประชาสัมพันธ์ในชุมชนนะครับว่า
ครับ
สมมติโครงการอะไรลงไปเนี่ยเช่น ไปปรับปรุงถนนนะครับสมมตินะฮะปรับถนน
ปรับปรุงถนนครับ
พวกเราก็ท่านเขตซึ่งบางแคกับชุมชนเนี่ยสนิทกันมากนะฮะและท่านเขตก็ดูแลดีมีข้อมูลอะไรให้หมดนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่ง
ครับ ครับ ไม่มีปิดบังอะนะ
ไม่ยึดรังนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านจะต้องมีสเปคให้เราเช่น
ฮะ ครับ
ซ่อมในถนนนะครับ
ครับ
ท่านก็บอกว่า หนาเท่าไหร่
จะหนากี่เซนกี่เซนว่าไป
สมมติว่าหนา5 เซนแต่ถ้าเขาทำเพียง4
ครับ
เซนถ้าว่าเท่าไหร่สายละหลายกิโลเมตรเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้ามันเต็มโอเคใช่ไหมเพราะถ้าประชาชนผ่านบ้านใครช่วยกันดูแลใช่ไหมครับเหล่านี้ก็ได้ของเต็มคุณภาพนั่นหมายความว่า
ฮะ ต้องคูณกันเข้าไป ครับ
งานก็คงทนนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพก็เกิดขึ้นนะฮะประชาชนมีส่วนร่วมแค่เป็นหูเป็นตาแล้วก็ถ้าไม่เข้ามาบางคนก็อาจโทรยกหูมาว่าท่านเขตครับ
ครับ ฮะ ครับ
ตรงนี้ผมดูถนนไม่ค่อยปกตินะท่านมาซ่อมนะ
ตอนนี้หูตาเยอะเหลือเกินหูตาเยอะขนาดนี้ทำงานสะดวกไหมครับ
ครับ
จริงๆนะครับพูดกันตรงๆว่าสรุปออกมาเนี่ย ทุกคนที่มารับราชการเนี่ยเราก็ทำให้ประเทศชาติ
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยผลก็ตกอยู่กับประเทศชาติก็คือประชาชนนั่นแหละนะครับเป็นเรื่องที่ดีๆเป็นเรื่องที่ต้องให้การสนับสนุนอันเนี้ยสำหรับทั่วๆไปก็เป็นเรื่องดีๆนะครับเป็นเรื่องดีๆซึ่งรับได้
ฮะ ครับ ครับ สุดท้ายนะฮะสุดท้ายแล้ว ทิ้งไว้สักนิดหนึ่งในส่วนของภาคประชาชนเอง
ครับ
มองว่ากลไกการที่จะนำประชาชนเนี่ยนะฮะเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตสำคัญและจำเป็นขนาดไหนกับประเทศไทยเราครับของภาคประชาชนฮะ
ผมมองว่า ภาครัฐมีข้อจำกัด
ครับ
ในเรื่องของกลไกของภาครัฐเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเขต พอลงพื้นที่ท่านก็ไม่มีโครงสร้างในพื้นที่แล้ว
ครับ
แต่ก็ได้กรรมการชุมชนมาไปดูแลนะครับหรือแม้ในภูมิภาคเหมือนกันแม้จะมีตำบลอบต.อยู่แต่ในชุมชนก็ไม่มี
ครับ
มีแต่ตัวแทนเข้ามาเป็น สมาชิกอบต.ใช่ไหมเพราะในภาคประชาชนนี้เข้ามาผมว่าเขาต้องเห็นว่าประโยชน์ของเขาอะนะทำถนนเขาอยากได้ถนนดี
ครับ อ่าฮะ
ทำคูคลองคูคลองที่ดีขุดลอกคลองขุดลอกเต็มที่เพราะนั้นเมื่อเห็นว่าเป็นประโยชน์ของเขาเนี่ยผมว่าเขาก็รักษาประโยชน์ได้นะครับตรงนี้ผมเห็นว่าสำคัญมากนะครับ
ครับ คือสุดท้ายทิ้งไว้สักหน่อยสักนิดนึงฮะท่านผู้ช่วยครับเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันในการทุจริตของภาคประชาชนที่ทำงานกับเราด้วยตรงนี้ฮะ
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่เราจะมีเครือข่ายมีอาสาสมัครป้องกันเกี่ยวกับเรื่องการ
ครับ
ทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆอย่างนี้ ที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะนำร่องในพื้นที่ของเขต บางแคเราด้วยนะครับเราก็จะได้มีภาคตัวแทนของประชาชนซึ่ง เป็นตัวแทนจริงๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับเรามีพี่น้องที่เป็นอาสาสมัครโดยเฉพาะกรรมการชุมชนท่านแข็งแกร่งมากนะครับในทีมงานนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่เพราะฉะนั้นของเราตรงนี้เราไม่ได้กลัวนะครับท่านตรวจสอบท่านแจ้งเรามาเถอะเราก็จะดำเนินการไปให้ท่านนะครับให้ท่านสบายใจให้พี่น้องได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ
ครับ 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 เอาละคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมฮะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐเองกับทางด้านของกลเฟืองเล็กๆที่เขาเรียกว่าประชาชนนั่นเองครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะกลเฟืองเล็กๆเหล่านี้ครับก็จะได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลที่เรานั้นได้ร่วมกันทำมันไปวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับขอบคุณมากครับท่านผู้ช่วยด้วยนะครับขอบคุณท่านหัวหน้าด้วยนะฮะที่เป็นเครือข่ายดีๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเช่นเคยนะฮะยังร่วมคิดร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้กับทางด้านของสโมสรสุจริตนะครับง่ายๆร่วมกันแสดงความเห็นมาผ่านช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับคุณนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรของเรานะครับวันนี้น่าเสียดายเวลาของเราหมดลงแล้วนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ผมพร้อมกับแขกรับเชิญเราลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับผม ครับ ครับผมครับยินดีครับ ดีครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่องดี
ที่ห้องประชุมโรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายณรงค์ รัฐอมฤตกรรมการป.ป.ช.เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายอปท.โปร่งใสหัวใจคุณธรรมปี 2558 ซึ่งทางสำนักงานป.ป.ช.โดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานป้องกันการทุจริตภาคการเมืองสำนักป.ป.ช.ประจำจังหวัด 76 จังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบด้านการป้องกันการทุจริตจัดขึ้นเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้รับความรู้ประสบการณ์จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบด้านการป้องกันการทุจริตที่ได้ดำเนินการด้านการป้องกันการทุจริต ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถนำไปปฏิบัติในหน่วยงานได้โดยมีนายไพบูลย์อุปติสงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหรือว่าอบจ.ภูเก็ตและผู้เข้าร่วมประชุมจากจังหวัดภาคใต้ตอนบนประกอบไปด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานในครั้งนี้ นายไพบูลย์อุปติสงค์นายกอบจ.ภูเก็ตได้กล่าวนะครับว่าการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้จัดขึ้นตามโครงการส่งเสริมท้องถิ่นปลอดทุจริตประจำปี 2558 ของสำนักงานป.ป.ช.โดยความร่วมมือระหว่างสำนักป้องกันการทุจริตภาคการเมืองสำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัด 76 จังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบด้านการป้องกันการทุจริต 43 แห่งจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายอปท.โปร่งใสหัวใจคุณธรรมปี 2558 จำนวน 14 ครั้ง ให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 เพื่อส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบด้านการป้องกันการทุจริตและมีกิจกรรมในการให้ความรู้และขยายเครือข่ายด้านการป้องกันการทุจริต รวมทั้งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานป.ป.ช.และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบด้านการป้องกันการทุจริตที่ได้ร่วมลงนามกันในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือและเพื่อรณรงค์ขยายแนวคิดและสร้างความตระหนักถึงปัญหาการทุจริตที่ส่งผลกระทบต่อประเทศอย่างร้ายแรงสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 2 ปีพุทธศักราช 2556 ถึงปี 2560 ยุทธศาสตร์ที่ 1 ปลูกและปลุกจิตสำนึกการต่อต้านการทุจริตเน้นการปรับเปลี่ยนฐานความคิดของคนในทุกภาคส่วนในการรักษาประโยชน์สาธารณะ และยุทธศาสตร์ที่ 2 บูรณาการทำงานของหน่วยงานในการต่อต้านการทุจริตและพัฒนาเครือข่ายในประเทศ
สำนักงานป.ป.ช.ขอตั้งปณิธานตามรอยพ่อขอทำดี
ข้าราชการมีหน้าที่สำคัญส่วนหนึ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติต่อบุคคลทั้งปวงด้วยความสุจริตจริงใจวางตัวให้เหมาะสมกับฐานะตำแหน่งพร้อมกับรักษาความสุภาพอ่อนโยนไว้ให้เหนียวแน่นสม่ำเสมอ
ในแต่ละปีมีเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบในแวดวงราชการส่งถึงสำนักงานป.ป.ช.จำนวนมากนี่สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาคอร์รัปชันยังคงเป็นเนื้อร้ายที่บ่อนทำลายประเทศชาติทุกคดีที่ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาจึงไม่อาจละเลยได้เพราะนี่คือภารกิจในการรักษาผลประโยชน์ให้แผ่นดินและสร้างสังคมที่มีคุณธรรม
การทำงานต่างๆเนี่ยหลักสำคัญที่สุดก็คือข้อเท็จจริง เป็นยังไงก็ว่าไปอย่างนั้น ข้อกฎหมายแล้วเราก็ดำเนินการพิจารณาไปตามนั้น อยากจะเห็นประเทศชาติเนี่ยนะครับ มีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันน้อยลงไป